สวัสดีครับ สวัสดีทีมงานคนสร้างเสียงนะครับ สวัสดีชาวสายบันเทิง วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีงานสร้างเสียงก็ วันนี้จะพามารู้จักคนคนหนึ่งนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้จักนะครับ ในบรรดาพวก ทีมงานสร้างเสียงก็น่าจะรู้จักผู้อยู่เบื้องหลัง อีกคนหนึ่งอันนี้เก่งครับ ผมรู้จักมานานแล้วก็ เดี๋ยวพามารู้จักวันนี้อยู่บ้านบอกไม่รู้ ผมมาแบบ จับจุดเลยนะครับ บริษัทโกต้าเอนจิเนียริ่งอย่างเงี้ย โกต้าเอนจิเนียริ่ง มาเจอเถ้าแก่เนี้ยโอ้โหเหนียวเต็มๆเลย <laughs> วันนี้มาบุกถึงถิ่น วันนี้มาบุกถึงถิ่นนะครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ผม ไม่มีงานสร้างเสียงก็แวะมาหา น้องที่รู้จักนะครับ บางคนอาจจะรู้รู้จักถ้าเห็นหน้า บางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ คนนี้ รู้จักมาเป็นหลายปีแล้วตั้งแต่อยู่บริษัท พี อา เค นะครับ ก็ เก่งมากยอมรับ เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนได้นะครับ โก้พันชิ่งเนาะ <laughs> เออโก้โก้ตะแกรงตะแกรงรวยนะโก้ตะแกรงรวย ตอนนี้ก็ ตั้งแต่สมัยก่อนอยู่ที่บริษัทก็ คนนี้เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับ หลายๆแบรนด์หลายๆเจ้า ตู้ได้หลายซีรีส์ที่ออกจาก หัวคิด นะครับของของน้องคนนี้นะครับ
อืม
โก้โก้โก้พันชิ่ง <laughs> โก้ตะแกรงรวย <laughs> โก้ตะแกรงรวยก็คือ คนที่อยู่เบื้องหลังหลายๆแบรนด์หลายๆเจ้า ถ้าถ้าเห็นตามตู้อาจจะไม่ไม่รู้จักเพราะว่ามันไม่มีโลโก้ แต่ว่าถ้าถ้าเห็นถ้าคนที่เคยทำงานร่วมกันจะรู้ว่าคนคนนี้เป็นใครนะครับ มาพามารู้จัก นะครับ อาจจะเป็นแรงบันดาลใจได้หลายคนนะครับ ผมก็ชอบ ผมรู้จักกับน้องเขามาตั้งแต่ยังไม่มีอะไร เป็นลูกชาวนาธรรมดา วันนี้สามารถผันชีวิตตัวเองมาเป็นเถ้าแก่
อืมยังไม่แก่ยังไม่แก่
เออยังไม่แก่เท่าหนุ่ม
<laughs> เท่าหนุ่มเท่าหนุ่ม
เออก็เป็นเถ้าแก่ไปเป็นเจ้าของบริษัทได้นะครับ แนะนำตัวว่า
ครับสวัสดีครับผมโก้นะครับหรือว่าสัญญาโทนผุยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ <coughs> ทำตะแกรงครับเปิดโรงงานทำตะแกรง เนาะตู้ลำโพงทำเกี่ยวกับงานเหล็กนะครับงานเหล็กขึ้นรูป งานตามสั่งนะครับ ก็คืองาน punching งานพับงานเชื่อม ก็คือเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับที่เราใช้ ที่เราใช้ใน ทั่วไปตามท้องตลาด
กี่ปีแล้วที่ทำ แบบนี้มา
ตอน
เอาเริ่มต้นเลย ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มทำอันนี้มา
เริ่มเริ่มตอนไหนตอน
เริ่มแรกๆเลย
ตอนตอนทำงานหรือว่า
ตอนทำงานเลยที่ทำงานเกี่ยวกับพวก
อ๋อ
พันชิ่งพวกเนี่ยมา
ก็คือ
กี่ปีแล้ว
เอ่อเริ่มเริ่มแรกก็คือเอาตอนตอนตอนเรียนจบ ผมเรียนจบประมาณก็คือตอนนั้นเรียนอยู่มปลายเนาะ
อืม
เออก็คือมปลายนี่ก็คือแม่ให้มาทำงานแล้ว
อืม
แม่คือแม่ไล่มาเอา
กี่ปีแล้วกี่ปีแล้วพ่อพ่อสอนไหนกี่ปีแล้วประมาณกี่ปี
<laughs> แม่ไล่มาอยู่กรุงเทพ น่าจะพศอะไรวะอายุสิบแปด
อายุสิบแปดตอนนี้สามสิบสิบสองปีแล้ว
สิบแปด สิบสองปี
สิบสิบสองปีที่แล้ว
ที่ที่
ใช่
เข้ามาอยู่กับวงการพวก
ใช่ใช่
ปั๊มเหล็ก
ใช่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 
เนี่ยครับ
ใช่
เนี่ยประสบการณ์สิบสองปี
ก็ประมาณประมาณสิบสองปีครับ
อืมสิบสองปีกับประสบการณ์
เกี่ยวกับเกี่ยวกับใช่ใช่ก็คือประสบการณ์นั่นแหละสิบสองปีนั่นแหละ
เกี่ยวกับพวกทำเกี่ยวกับพวกเหล็กพวกอุปกรณ์ทุกอย่างเลยใช่ไหมก็คือที่
ก็คือปั๊มปั๊มเชื่อมตัดอะไรเกี่ยวกับโรงงานที่กับ
อืม โรงงานที่ทำเหล็ก
โรงกลึงอ่ะทำมาหมดนะครับทำแม่พิมพ์กัดเจาะอะไรทำทำหมดนะครับ
เออลงกลึงเออนี่ เออ ทำทุกอย่างที่เขาให้ทำเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ก็คือเป็นลูกน้องอะครับทำอะไรเขาเขาเขาใช้ให้เราทำอะไรเราก็ทำ
<laughs> เออเป็นลูกน้อง อืมเริ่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 มทำพวกตะแกรงพวกนี้นานยังกี่ปีประมาณกี่ปีตั้งแต่เริ่มทำ
ตะเกียงก็จำได้เขาย้ายมาประมาณเริ่มเริ่มรู้จักเครื่องพันนี่ประมาณเก้าปีที่แล้ว
ทำตะแกรง เออ ผมก็จำไม่ได้ว่ากี่ปีที่ผมอยู่บริษัท พี เค ก็น่าจะหลายปี นะครับคนนี้ก็คือเป็นคนเบื้องหลัง ที่ทำงาน เกี่ยวกับลำโพงตู้ลำโพงออกแบบ เขาก็ สอนผมเยอะนะครับแต่ข้อเสียอย่างเดียว เขาให้ความรู้ผมเยอะเกี่ยวกับการเขียนแบบออกแบบเขียนนู่นนี่นั่นแต่ข้อเสียมันออกมามันเอาออกไปด้วย <laughs> มันไม่เหลือไว้ในหัวผมสักอย่างเลย <laughs> นะครับแล้วออกมาทำเอง
ออก
กี่ปีแล้ว
ออกมาทำเองเนี่ยก็
เข้าปีที่สี่
ปีที่สี่แล้วครับ
ปีที่สี่
ใช่ครับใช่
ปีที่สี่ ปีที่สี่ก็ ถือว่าเร็วนะครับเร็วเร็วปีสี่ปี
อืมเร็ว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 แป๊บเดียว
ปีเพราะว่าประสบการณ์ที่สั่งสมมา ก็ก็นาน
ก็ ก็มัน
อืม
ก็เรื่องงานเราก็ เราเราก็ทำได้หมดอะเนาะ
ครับ
เราเพราะว่างานเหล็กอ่ะเราเราคุ้นเคยอยู่แล้ว จะงานใหม่งานเก่างานแบบตามแบบตามสั่งหรือว่าบางที <coughs> บางทีลูกค้าไม่รู้ว่าจะสั่งแบบไหนอย่างนี้ก็มีเออเราเราบางทีเราก็บางบางทีเราก็ต้อง
อืม <laughs>
ต้องให้คำปรึกษาเขาเออว่าบางทีเขาก็วัดไม่เป็นนะวัดวัดงานนะบางทีลูกค้ามันมันเราก็ต้อง
ครับ อืม อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่รับงานแค่ปั๊มอย่างเดียวนะครับออกแบบด้วย
อ่า อ่าออกแบบออกแบบด้วยใช่ใช่
ออกแบบด้วยออกแบบทั้งตู้ลำโพงทั้งอะไรถ้าใครถ้าใครทุกวันนี้มันต้องต้องออกแบบในคอมพิวเตอร์นะ
ใช่ใช่ใช่ก็ก็ก็ตะแกรงตามที่ที่ผมทำก็คือ
ใช่ครับก็
ก็คือหลักๆก็มีมีหลายแบรนด์นะเนาะบางทีบางบางทีบางเจ้าเราก็
อืมหลายแบรนด์หลายแบรนด์
ก็รู้กันอยู่แหละว่าทำให้เจ้าไหนบ้าง
เออ แต่ถ้าคนคนเห็นหน้าก็อ๋อเลย
ครับ
อ่านะอ๋อเลยเดี๋ยวจะมาให้พาไปดูดูว่า เขาทำยังไง มีอะไรมั่งมีทำอะไรมั่งทำแบบไหนมั่งขั้นตอนได้ไหม
ได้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 ครับได้ครับได้ครับ
พาดูได้ไหม โอเคไป
อ่ะ
ไปกันดูเลยครับแกง
อันนี้เครื่องแรก
เครื่องแรก
เครื่องแรกเป็นเพก้าสามห้าเจ็ด สามห้าเจ็ดไม่ใช่จุดสามห้าเจ็ดนะ
จุดสามารถจะ
<laughs> อันนี้อันนี้
<laughs> เป็น อันนี้คือเครื่องอะไรเครื่องปั๊มตะแกรง
เครื่องพันเขาเรียกเครื่อง
ปั๊มเหล็กทุกอย่างพันชิ่ง
ใช่ครับใช่ใช่ครับ สามห้าเจ็ดสามสิบตัน
อู้
แกน X ห้าสิบนิ้วแกน Y เจ็ดสิบนิ้วเออ
ปรับตัดได้ใหญ่ขนาดไหน
ก็นี่แกน X ห้าสิบนิ้ว
ห้าสิบนิ้วเลย
อ่าแกน X ห้าสิบแกน
อืม
Y มานี่เจ็ดสิบนิ้วอ่ะ
เจ็ดสิบนิ้วห้าสิบคูณเจ็ดสิบ
ใช่ใช่ตันข้างห้น้าสามสิบเลขสามก็คือกำลังมันสามสิบตันื
โอ อ ม
กำลังเจาะ
อ่ะ
ปั๊มออกมาก็เป็นแบบนี้
อ่าปั๊มอันนี้ตะแกรงตู้ตู้เล็ก
ใช่ น่าจะเป็นตู้น่าจะสิบสองนิ้วอ่ะ
ตู้ดอกเดียว เออสิบสองนิ้วตัวนี้ นะครับก็คือ ตัวนี้ปั๊มออกมาแล้วนี่ฮะ สังเกตไม่ได้ไปปัดไปไปขัดนะครับมันเรียบเรียบแบบ
คือ งานงาน งาน
เออ
งานเรียบตรงเอง
เออไม่โกงแต่ว่าผมให้ดูแบบละเอียดไม่ได้เพราะกล้องผมมันไม่โฟกัส <laughs> ก็ถือว่าโอเคนะครับในในวงการผมก็รู้จัก กับวงการตะแกรงมาเยอะก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้นะครับ
ก็ ประมาณนี้
นี่ไม่โกงเลย อันนี้ตรง เนี่ยตรง ไม่โกงรูเล็กๆก็สวย โอเคนี่ก็คือที่ปั๊มตะแกรง
อ่ะเดี๋ยว
หลักๆเลยมีมีกี่เครื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูอีกเครื่องหนึ่ง
มีมีสองเครื่องใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่เดี๋ยวพาไปดูเครื่องหนึ่งไป
ไปไปดูเครื่องหนึ่ง อ่านี่ห้องหนึ่ง อันนี้เครื่องหนึ่งอันนี้รุ่นเดียวกันป่ะ
ใช่ครับรุ่นรุ่นเดียวกันไม่ใช่รุ่นเดียวกันสเปคเข้ากัน
สสเปคเท่ากันยี่ห้อเดียวกัน
แต่คน ยี่ห้อเดียวกันแต่คนละรุ่นอันนี้จะเก่ากว่า
คนละรุ่น โอ้อันนี้รุ่นเก่ากว่า
ใช่รุ่นเก่าอันนี้ก็เพก้าสามห้าเจ็ดเหมือนกัน
รับออกแบบให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
ออกแบบให้ด้วยหรือใครมีแบบก็เอามา
ใช่
ลงปั๊มได้เลย
ใช่ใช่
ก็ยิ่งดีถ้าใครออกแบบเป็นก็ออกแบบมา
ใช่
ถ้าใครไม่รู้จะออกแบบยังไง จะเอาลายแบบไหนก็มาดูได้นะครับจะเอารูขนาดไหนมันมีรูใหญ่รูเล็ก มีมีมีกี่รู
ก็ มันก็มีรูเล็กรูใหญ่
รูเล็กรูใหญ่แล้วแต่ชอบ นี่กำลังปั๊ม มาดูกันเลย เยี่ยมมากข้างในดังเดี๋ยวมาข้างนอกก่อน
อันนี้เป็นเครื่องพับ
ตอนนี้เครื่องพับ
เครื่องพับ
ก็คือที่ที่ปั๊มออกมาจากข้างใน
ใช่ใช่ครับใช่
แล้วก็มันจะออกมาเป็นแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ ก็รอครับ นี่งานรอพับ
อันนี้งานรอปั๊ม
ใช่ใช่
รอรอพับ
ใช่
เนี่ยออกมาจากข้างในจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยสามารถลูบได้เลย ลูบได้เลย อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม
ยังยัง
อันนี้ลูบได้เลยนะครับเนี่ยผมสามารถเอามือลูบ ยังไม่ได้เกียร์อะไรนะ เนี่ยเอามือลูบได้เลย ไม่ไม่สะดุดมือนะครับไม่บาดเนี่ยไม่คมโอ้ถือว่าดีมากเลย เนี่ย เอามือเอามือลูบได้เลย เนี่ย อันนี้เครื่องเครื่องพับ นี่นี่นี่
ดูดูนี้พวกนี้ ก็ได้
นี่
ดูนี้ก็ได้เรียงไว้ประมาณนี้
นี่ อันนี้รอรอพับใช่ไหม
ใช่ใช่รอพับครับถ้าลองนี้รอพับหมด
รอพับ ถ้าถ้าพับกับไม่พับราคาเดียวกันไหม
ก็คนคนละราคา
คนละราคาถ้าพับก็มีขั้นตอนเพิ่มใช่ไหม
ก็บวกเพิ่ม
บวกเพิ่มอีกนิดหน่อย
โอ้นิดหน่อย
เออไม่แพงครับไม่แพง
ไม่แพงไม่แพง บางทีบางทีเราก็ต้อง
อืม
บางทีก็ไม่บวก
อืม
ถ้าสั่งเยอะเราก็คิด เนี่ยอะไรคิดนิดๆไปเลยใช่คิด
คิดเมาเมาไป เมาเมาไป
คิดนิดๆไปเลยสั่งมาพันแผ่นอย่างเงี้ยก็ก็คิด <laughs> อ่าสั่งมาพันแผ่นก็คิดปกติ
ถ้าถ้าเขาถ้าเขาจะสกรีน ถ้าเขาจะสกรีนโลโก้ไปด้วยก็ได้ใช่ไหม
แต่กินไม่ไม่อันนี้ปั๊มบุ๋ม
อันนี้ปั๊มอย่างเดียวโอ้ปั๊มบุ๋มอย่างเดียว
ใช่ใช่นี่มันมีพิมพ์ปั๊ม
อืม วันนี้ไม่ไม่ได้
นี่แม่พิมพ์เราอยู่ตรงนี้แม่พิมพ์
โอ้แม่พิมพ์เยอะเลย
ใช่ใช่อันนี้มันจะมากับเครื่อง มาเครื่องด้วยแล้วก็ทำใหม่ก็คือพวกพิมพ์พิมพ์นี่ครับนี่พิมพ์ปั๊มบุ๋ม
อืม อื ม
ใส่เครื่องนี่ อันนี้บุ๋ม
จะปั๊มบุ๋มหรือไม่บุ๋มก็ได้นะครับ
ใช่ใช่ นี่
นี่ปั๊มบุ๋มก็
นี่ปั๊มอันนี้ห้าคูณห้า
เนี่ยฝังฝัง ไว้ฝังโลโก้ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ
อัน้นี้ปั๊มบุ๋มนี่ทำใหม่ก็คือ ทำมันมีหนึ่งสองสามสี่ห้ามันมันห้ารุ่นอะประมาณห้ารุ่น
อื ม
อันนี้ก็พวก
นี่มี
scrap อันนี้เครื่องม้วน
อันนี้เครื่องม้วนเครื่องรีดให้มันโค้ง
ใช่ใช่ใช่อันนี้เครื่องเครื่องม้วน
โอ้ ก็คือตะแกรงบางบางบางรุ่น
แต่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 มันไปแล้วไอ้เครื่องม้วนอ่ะผมไม่ได้มีให้ดู
อืม อืม ก็คือบางบางรุ่นเนี่ยตะแกรงมันจะโค้ง
ใช่ใช่มอนิเตอร์
แต่ เออพวกตู้มอนิเตอร์มันจะโค้งมันต้องดัดให้มันโค้งตั้งแต่รูปเลย
มันมีมันมีตัวอย่างมันมีตัวอย่าง
เออ อันนี้แบบโค้งๆแบบแบบเหลี่ยมก็มีนี่ที่เขาปั๊มแบบเป็นเหลี่ยมไปเลย
นี่ตะแกรงหน้าโค้งเดี๋ยวถอด
เออนี่ตะแกรงหน้าโค้ง
เดี๋ยวถอดออกให้ดู นี่เขาเรียกโค้ง
อ่าอันนี้หน้าโค้งนะครับนี่นี่นี่ดูดูดูดาดาลายนี้มันจะโค้งเห็นไหม
วางตรงนี้ก็ได้
เออ
พวกตะแกรงมอนิเตอร์หน้าโค้ง
เออนี่ ตะแกรงหน้าโค้งแล้วก็ปั๊มบุ๋มเนี่ยแบบนี้ก็รับทำ
วางงี้เขาดูก็ได้เดี๋ยวเขา
อืม
นี่ให้ดูว่ามันโค้ง
เออมันโค้ง ก็คือรับทำตั้งแต่หนึ่งแผ่นขึ้นไป
ครับครับ
ครึ่งแผ่นไม่ทำนะครับมันทำยากตั้งแต่หนึ่งแผ่นขึ้นไป
เออ
เริ่มต้นที่เท่าราคาเท่าไหร่ที่ทำถูกที่สุดตะแกรง
โอ้ มัน มันถูกที่สุดมันค่าขนาดได้เล็กมันก็ประมาณสามร้อยแล้วสามร้อย
เออตั้งแต่สามร้อยบาทขึ้นไป
สามร้อยไปจบที่ประมาณแปดเก้าร้อยนี่แหละ
เออ เออ
ถ้าตู้เบิ้ลก็ประมาณเก้าร้อยอ่ะผมว่าใช่
ต่อ ต่อแผ่นนะ ตั้งแต่สามร้อยถึงแปดเก้าร้อยนะครับไม่เกินพันพูดง่ายๆเอาพันมีทอน
ไม่เกินพันหรอก
เออ
ตู้เบิ้ลไม่เกินหนึ่งพัน
เออเพราะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับมันตีราคาไม่ได้เพราะว่าบางคนก็ปั๊มด้วยบางคนก็พับด้วยบางคนก็ตะแกรงเท่ากันแต่ว่าไม่ได้ปั๊ม ไม่ได้พับขอบนี้ไม่ได้ปั๊มบุ๋มนี้ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งเออ
เครื่องม้วนที่ซื้อมาก็นี่แหละ
เนี่ยเครื่องม้วนตัวนั้นนะครับเครื่องม้วนตัวนั้นก็คือแต่ละคนก็ราคาจะไม่เหมือนกันนะครับ
ถ้าถ้าไม่มีเครื่องม้วนนี่ก็ตาย
ราคาไม่เหมือนกัน <laughs> ก็
ตายเลยงานแบบนี้อันนี้ก็งานรอส่งลูกค้าอันนั้นก็ตู้
นะครับ เออ
อันนั้นตู้ลูกค้า
อันนี้ตู้ลูกค้าอันนี้
ส่งส่งมาลองตะเกียง
ตู้ต้องต้องเอามาอย่างนี้นะครับเพราะว่า
มาก็ได้
ทำเสร็จแล้วมันต้องต้องลองเพราะว่าไม่ต้องกลัวว่าจะโดนก๊อป <laughs> เพราะอยู่นี่เยอะมาก <laughs> ต้องส่งมานะครับส่งมาแล้วก็ จะได้วัดตะแกรงให้เรียบร้อยแล้วก็ จะได้ส่งกลับนะครับต่อต่อไปก็เครื่องพับเดี๋ยวทดสอบเครื่องพับ พับตะแกรง เครื่องพับตะแกรงโอ้อันนี้รุ่นเดียวกันใช่ไหม
อมตะอมตะยี่ห้อเดียว
อมอมดะ
ยี่ห้อเดียวกัน
พับตะแกรง อันนี้เป็นเครื่องแบบ auto ใช่ไหม
ออโต้ครับ
auto ตั้ง auto ไว้เลย
สอง step ทีเดียวเลย
แค่นี้ป่ะ
เดี๋ยวสอง step
อ๋อ
เออ
โอ้มันวิ่งวิ่งมาเองใช่ไหมมาตรฐานไม่ต้องมาตั้ง
อ่า อ๋อ ต้องมาตั้งทีเดียวเสร็จเลย
อ๋อมันเริ่มจากหนึ่งสองสามเลยใช่ไหม เราตั้งไว้ทีเดียวก็เหมือนกันหมด
เอานี่นะ
ถ้าถ้าเป็น auto มือก็เอาทีละอันใช่ไหม
มันจะพับด้วยที step
พับทีทีละ step แต่ว่าอันนี้ก็คือ
ก็คือพับเสร็จเลยทีเดียว
พับเลยทีเดียว
อืม
อันนี้ step แรก
อันนี้มันพับยากหน่อยมันยาวจริงมันต้องทำที่รอง ปึ๊บ
เอออันนี้เครื่อง auto นะครับเครื่องพับ auto
step แรก
นะ step แรก
อันนี้ step สอง
โอ้ step สองเครื่องมันจะวิ่งมาเอง อัตโนมัติ step สอง อันนี้พับเสร็จ
ปั๊มบุ๋ม ปั๊มบุ๋มอย่างดียังเหลือพับอันนี้
ปั๊มบุมเรียบร้อย พับเสร็จเรียบร้อย
ครับองศาห้าองศาอย่างดีเลยเอียง องศาเป๊ะ
โอ้ โองศาเรียบร้อย
องศาแบบว่าเข้าตู้พอดีเป๊ะ
องศานี่มันมันมันมาจากไอตัวนั่นเลยใช่ไหม
ตู้ตู้ตู้มันห้าองศา ก็พับเข้าห้าองศา
อืม
ประมาณห้าองศาครับ
โอ้เป๊ะเลย โอ้ยไม่ต้องไปไม่ต้องเอาค้อนเคาะอีก
ไม่ต้องไม่ต้องหมุนเรียบร้อย ไม่เคาะรุ่นนี้ไม่เคาะ
โอเค
ก็ได้ด้านข้างสวยงาม
โอเคนะครับ ต่อไปก็ส่งพ่นสี
นี่ห้องสกิน
อันนี้ห้องสกรีนนะครับตัวนี้เป็นห้องสกรีนโอ้ นี่ตัวอย่างโอ้หลายๆแบรนด์เลย นี่ดูเอาเด้อแบรนด์ผู้เดียว แบรนด์แบรนด์ใครมั่งนี่โอ้เยอะแยะไปหมดเลยโอ้ดังๆในตลาดด้วย
อ่ะดูมันผ่านดูมันผ่าน
ดูผ่านนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกให้คร่าวๆที่ผมรู้นะ อันนี้เทอร์โบ
อ่านี่เทอร์โบไอเท
อันนี้เทอร์โบไอเทอร์โบ อันนี้ของพี่ชัด รู้เลย นอกนั้น โอ้เยอะเลย อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับอันนี้ตัวอย่าง ที่ลูกค้าใช่ไหมอันนี้เครื่องสกรีน ตัวนี้เครื่องสกรีน
เครื่องกินวันนี้ไม่ได้เปิดเลย
มันต้องเปิดทิ้งไว้ใช่ไหม
มันมันเราไม่ได้เปิดวันนี้
โอ้
วันนี้พักเครื่อง
วันนี้พักเครื่อง อันนี้ออกมา อู้แต่สวยมาก
เปิดเปิดปริ้นดูป่ะล่ะ
อันนี้ อันนี้เป็นจะเอาสีไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เครื่องปริ้นอะ
ลองลองดูสักอันไหม
ลองปริ้นเปิดดูใช่ไหมเปิดดูก็ได้
เออเปิด
เปิดเครื่องปริ้นมาดู
ทุกวันนี้ไม่ต้อง เนี่ยครับไม่ต้องไปสกรีนรูดเอาแล้วพิมพ์เอาเลย เนี่ยจากที่ปั๊มออกมาข้างในแบบนี้นะครับ ชอบแบบไหน โลโก้ตัวไหน ได้หมดทุกอย่าง โอ้โหพี่อันนี้ก็คือลูกค้า ลูกค้าที่ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยตัวนี้ เดี๋ยวถ้าใครสนใจผมจะใส่ นะครับใส่ชื่อเพจแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับที่ บางคนอาจจะ หาอยู่ที่ทำ นะครับว่าที่ไหนเขารับทำ จะใส่หน้าเพจแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปนะครับ อันนี้ก็ สกรีนได้ทุก ทุกรุ่นทุกยี่ห้อแล้วแต่ลูกค้าสั่งออกแบบให้ด้วย ชอบสีไหนได้หมดอันนี้ตัวอย่างนะครับ M Audio ตัวนี้นี่ตัวอย่าง M Audio นะครับ M Audio อยู่ร้อยเอ็ดป่ะ
อยู่บุรีรัมย์มั้ง
บุรีรัมย์ป่ะ ปึ๊บนี่ M Audio กำลังลองดูว่า
จะอยู่ร้อยเอ็ดหรือบุรีรัมย์
ร้อยเอ็ด
ฮะร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
จำไม่ได้ จำไม่ได้แล้ว
เจ้าของแกน่าจะผมยาวๆหน่อย เห็นปะ
เนียนเนียน
เออคนเลย
พี่โมดพี่โมด
เออผมยาวๆหน่อย โอ้มันออกงี้เลยมันยิงเลเซอร์แบบนี้เลยปะ
มันปิ่น อ่ะปิ้นนะ ปิ้นแบบเครื่องปิ้นเราอะแหละมันก็ปิดสีมันจะไม่ค่อยไอ้นี่
โอ้มัน จะเป็น จะเป็นแบบนี้นะครับ
ตอนเราปิ้นทีแรกอะ
มาวันนี้ได้ความรู้เยอะเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากติดตาม แล้วก็ใครสนใจนะครับที่หาที่ สกรีน หรือทำเพจทำตะแกรงหรือจะให้ออกแบบ หลายๆอย่างก็ติดต่อ ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรแล้วก็หน้าเพจ ไว้ใต้คลิปนะครับ
เพิ่งเปิดมาแล้วก็ใส่ให้ดู
คร่าวๆนะครับ
อ่าประมาณนี้
แต่ก็ถือว่าสวยอยู่ ไม่ขี้เหร่
ลายเส้นมันก็ตรงนั่นแหละมันก็คม
เอ็มโมเดลนี่ เรียบร้อยครับหนึ่งอัน
ต้องต้องเสียค่าโฆษณาแล้วเนี่ย
เออโอ้นี่จับได้เลย
อ่าจับได้เลยมันก็ร้อนร้อน
โอ้จับได้เลยไม่ร้อนไม่ร้อนหรอกคุณ
มันก็ร้อนร้อน ร้อนนิดนึง
แต่จับได้เลยแห้งเลย อันนี้ เอ็ม โอ เจ้าของคนน่าจะรู้จัก ผมจะยาวนะครับ <laughs> เอ็นพี่แกบ่อยนะครับเอ็มโมเดลเครื่องสกรีนที่พาไปดูนะครับ
โอเค
ดูทำได้ทุกสี ทำได้ทุกตัวหนังสือเล็กๆ ความละเอียด ไอตัวนั้นเท่าไหร่นะ สองแสน สามแสน
ตามเสียง
สามสามแสนสามแสน
สามแสนเครื่องสกรีน ปรินเตอร์ดีๆนี่เอง
อืมปิ้น ยู วี
นี่ปริ้น ยู วี ออกมาจับได้เลยนะครับ
อันที่เป็นหนาให้ผมพี่เซล
นี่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 
เขาเรียกปิ้น ยู วี
ปริ้น ยู วี เครื่องปริ้น ยู วี
ไม่ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นงานสกิน
อันนี้สกรีนธรรมดา
อันนั้นงานลูกค้างานตัวอย่าง อันนี้เป๊ป
โอ้สุดยอดมาก หรือใครชอบสีแบบ สีใครสีมันได้หมด อันนี้เป็น output input เอ็ก แอล อาร์ ได้หมด ใครชอบแบบไหนได้หมด output input กี่ channel ทำได้หมด โอ้สุดยอด นี่แหละ ออกแบบตู้ลำโพง นะครับตะแกรงหลายๆหลายๆบริษัทหลายๆเจ้า หลายๆคนอาจจะเห็นแล้วล่ะในคลิป <laughs> มีมีหลายหลายยี่ห้ออยู่ที่ผมพอรู้จักแต่บางบางยี่ห้อผมก็ ผมก็ไม่รู้จัก <laughs> นะครับก็ ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ว่าเราจะมาอย่างเงี้ย มันเป็นยังไง เพื่อมันมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนนะครับผมว่า น้องนี่ถือว่าเก่งอันแรกเลยที่ผมเห็นน้องเขาขยันขยันมาก ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่อยู่บริษัทเก่านะ ความขยันเนี่ยอันดับหนึ่งเลย อ่ะ
ก็ข้อคิดก็มีอะไรเนาะก็ ก็เอาตั้งใจทำงานนั่นแหละเนาะ ก็คือไม่ว่าจะทำอะไรอาชีพอะไรเนาะเราเราเราก็ต้องตั้งใจ
ใส่ใจ
ใช่ครับใส่ใจในสิ่งที่ทำอยู่ ก็คือใส่ใจในในงานที่เราทำนั่นแหละเราอย่าไปคาดหวังเยอะว่าเราทำแล้วเรา เราเราจะได้แบบนี้เราจะได้แบบนี้
เออเออ
<coughs> ขอให้ก็คือต้องตั้งใจไว้ก่อนนะเอาก็คือใส่ใจในหน้าที่เหรอ
หน้าที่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 
อ่าหน้าที่ที่ที่เราทำอยู่ตอนนั้นน่ะเราทำอะไรเราเราก็ต้องตั้งใจ
ที่เราทำอยู่
เพราะว่า <coughs> เราก็ต้องส่งต่อส่งต่อก็คือส่งต่ออย่างอื่นน่ะส่งมอบอย่างอื่นเหมือน เหมือนทำงานน่ะเออทำอะไรก็ต้องก็คือทำให้มัน
อืม
ทำให้มันเต็มที่เออแล้วก็ขยันด้วย เออก็ขยัน
แต่แต่ผมเห็นอย่างหนึ่งนะครับ
ขยัน
น้องผมเห็นอย่างหนึ่งก็คือ น้องเขาไม่หยุดพัฒนา อันแรกเลยก็คือเริ่มจากไม่เป็นอะไรหรือเป็นแล้วก็น้อยแต่ว่าน้องเขาพัฒนาศึกษา แล้วก็ตั้งใจ แล้วก็รับฟังหลายๆอย่างที่บางบางงานเราก็เป็นเรื่องธรรมดา อย่างผมเนี่ยเป็นคนคนทำรับงานมาจากน้องเขาบางทีมันมีปัญหา เราแนะนำน้องเขาแก้ไข
ครับ
แนะนำเขารับฟังนะครับ ทุกอย่างก็คือเกิดจากการน้องเขารับฟังด้วย รับฟังปัญหาทุกอย่างแล้วก็มาแก้ไข แล้วก็ตั้งใจแล้วก็ใส่ใจ งานทุกอย่างที่น้องทำมามันถึงไม่มีปัญหา ถึงถูกใจลูกค้าหลายๆคนก็คือมาทำแล้วต้องกลับมาอีก
ที่ผมมาทำก็คือก็คือเรื่องงานเรื่องงานเหล็กอะเนาะประสบการณ์เราก็ก็มีเยอะเราก็เลยนำนำมาใช้ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ก็คือแบบตั้งงานตัวไหนที่มันไม่ดีหรือว่าคือมันไม่ได้คุณภาพผมเราก็คือจะเราจะไม่ปล่อยออกไป
อืม อืม งานงานเหล็กงานเหล็กมันจะมันจะไม่เหมือนงานไม้
ก็คือ งะ ใช่ใช่ใช่
งานงานไม้นี่มันไม่ดีเรายังยังโป๊ได้อัดได้เสริมได้แต่เหล็กนี่ก็คือเสียแล้วก็ทิ้งเลย
ใช่ใช่ครับ
ไปหาลูกค้าใช้ไม่ได้ก็คือ
ใช่ใช่ใช่
ต้องทิ้งเลยทำอะไรไม่ได้จะไปใส่รุ่นอื่นก็ไม่ได้สั่งอย่างอื่นก็ไม่ได้
บาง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 รุ่นบางอะไรเราก็ร่วมร่วมพัฒนาร่วม
อืม
ก็คือเหมือนอันไหนที่มันไม่สวยอ่ะเราเราก็บอกลูกค้าเหมือนคล้ายๆออกแบบร่วมกันนี่แหละเนาะเออบาง
อืมใช่ใช่
เออบางทีก็มาหาก็คือหาจุดร่วมก็คือให้มันให้มันพอดีอ่ะ
ก็ คิด ความคิดแต่ละคนก็มามามาจอยกัน
ใช่ครับ
นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดถ้าใครสนใจใครหาอยู่ หรือใครไม่เคยดูคลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรหวือหวานะครับ แต่ว่าผมอาจจะพามาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผมด้วย แล้วก็ให้หลายๆคนที่น้องเขาเริ่มจากศูนย์นะครับ จากพนักงานธรรมดาสามารถที่จะมีบริษัทเป็นของตัวเองได้ ที่จะยืนหยัดสู้กับสภาวะแบบนี้ได้ ผมยอมรับในความตั้งใจของน้องเขาผมถึงพามามาให้รู้จักนะครับ ทุกๆคนเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเหนื่อยที่จะท้อ แต่หลายๆคนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาเป็นลูกเจ้าของเฒ่าแก่ แล้วมีมรดกพ่อแม่ทำให้มาเพื่อมีแบบสิ่งนี้แต่ไม่ใช่ น้องคนนี้เขาทำด้วยตัวของเขาเอง เติบโตมาจากตัวของเขาเองจากความคิดของเขาเอง เพื่อที่จะมาเป็นหลักยึดเป็นสิ่งที่เขาเรียกอะไร เป็นฐานของครอบครัวที่จะยืนหยัดสู้กับยุคเศรษฐกิจแบบนี้ได้นะครับ ผมผมยอมรับจริงๆว่าเขามาจากจากธรรมดาแล้วก็ขึ้นมาได้ เพื่อด้วยความตั้งใจของเขาเองนะครับ ก็เอาแนะนำตัวสุดท้าย
<coughs> ก็ไงนะฝาก <coughs> อะไรนะร้านทำตะเกียงครับ ก็บริษัท โกต้าเอนจิเนียริ่งนะครับ ตั้งอยู่ที่ สมุทรปราการเนาะ ก็
เขาเรียกเขาเรียกอะไรเนาะแถวนี้บางพี
บางพีบางพี
เทพารักษ์
ครับ ก็นั่นแหละฝากไว้ด้วยครับ ร้านทำตะเกียง ร้านเล็กๆอยู่ใน <laughs> ร้านเล็กๆอยู่ใน
<laughs> ร้านเล็กๆแต่ว่าของข้างในไม่เล็กนะโอ้เป็น
อยู่ท้ายซอย <laughs> ร้านร้านเล็กๆครับ
บึ้มเลย <laughs> แต่ของทำไม่ใช่เล็กนะหนัก นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมีคลิปใหม่ๆแล้วผมจะพามารู้จักหลายๆท่านนะครับที่เป็นแรงบันดาลใจให้ ทุกคนสู้ต่อไปนะครับสวัสดีคร
ครัับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ